แม่ครับแม่ แม่ได้ยินพวกเราสองคนคุยกันไหมอะ แม่ครับผมแดนครับ แม่ครับผมเด่นครับ แม่ได้ยินพวกเราสองคนคุยกันไหมอะ แม่ครับแม่ แม่ครับ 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 โอ้ เปลือนไว้เปียก สงสัยว่าเตียนบอด แม่มาว่าเตียนบอดขึ้นหน้าปั้นกันไม่บาย แกตำนุยเด้ แกปลื้อก็ แกตำนุยเด้ ตำนุยเปลือเปียก หายพันนั้นแหละคนแก่ๆพอได้ใกล้จะคิดแล้วก็โคลงไงพวกความสงสาร บีบมูกกินหนานซับ ได้แต่เปล็ด เจ้าแรงเบลอเบลอแดนเด่นมันนี่เสียใจ โอ้ไม่จริง นี่กูไม่ได้แรงคอยกูแรงหยากู ใจเปียกหยามึง อ๋อยากูว่างแกตีตายโลกล้านรำคาญใจ รำคาญเปลืออ๋อกี้บนในเรือหยากูไม่พูด หยามึงกี้บน เออพอกำกันตึง อ้ายกูอยากตาย อยู่กับลูกหลานมันแต่ก้อยมันต้นใจ มันแต่ก้อยมันเมื่อไงกูกินไร กูอยากตาย ลูกหลานคนไหนทำให้กูตายได้กูไอ้ปอบกูอยากตาย อย่า หัวกำบนอยากตายพอกลางดึกไปติดอิงครูหม้อเล่นเร็วกว่ากูแล้ว อย่า ว่าเอ็นอย่าบนอยากตายใช้ไม่นอนในไกวกรอบ อ้ายกูร้อน อย่ามึงนี่เปียก แล้วไปไหนได้แล้วอย่ามึง ตายโอ่งได้แล้ว ตายแล้วอย่ามึง ตายปลือเปียกอย่ามึง พลัดได้เลือนตาย เปียกเตน้อยเปียกอย่ามึงพลัดได้เลือนตายเลือนเราอะ แต่ถ้าบานจูเจ้าหมายมากกวักหมายเป้ยลังกามุงจากไอ้นั่นพลัดได้เลือนปลือ คือพลัดได้เลือนในเตนี่คือกูหลักยกหัวได้ไปตั้งอื่นนี่ อ๋อนะพอแกตีลงข้างหลังแกอย่างตีนไม่ทุกกันได้กำพลวมพลล้าง อ่ะนะกูเล่นมาตันพอดีกว่าอย่าพลัดได้อย่าพลัดได้อย่าพลัดได้ กูยกหัวตั้งในตักกูตำปากมุบมิบมุบมิบกูโยนเขาลอยตาย ใจที่ได้ทำกับยาปนัน หายกูรู้ตำปากมุบมิบมันแฉงกูในใจ และเดเปรต กับยาก็ทำได้คนแต่มันพี่ อาการแม่น่าเป็นห่วงมากขอบคุณพี่ปุ่นแก้วพี่เปียกนะครับที่มาเยี่ยมอาการของแม่วันนี้ ครับพี่ก็มากับน้องจ้องคนน้องแดนน้องเด่น นี่ไม่ใจได้ เจอไรติดไม้ติดมือมาน้อง ใจกินกันนวลนุ่มจากก็พาขึ้นมามัดเติบแล้วบนโลก อัน ผีก็เก็บมา นี่นัดตีมานไว้ใครอะพี่ ผีกอยรู้ปนได้แล้ว กอยปนได้แล้วเปียกเรื่องว่าเพชาติแล้ว แพ้แพ้ไรแพ้ว่าชนเรื่องว่า มาเล่นกาวเก้ก็ไม่รักบาทแล้วทำไรเนี่ย นั่น หนูหลวงจูก็เรียกว่าเมาคลานแล้ว ซอยที่มันเปีย ร้อยจริงร้อยเปียก เนี่ยมาบน้องจ้องคนพอรู้ว่าหนาปั้นไม่บายเก็บมาถือว่าน้องจ้องคนเป็นลูกกตัญญู เห็นไหมเปียกต้องแลน้องแดนน้องดิน เวลาแม่ลมป่วยยอมเจ็ดกี้ที่เหี่ยวให้แม่ไม่ยอมไปน้อยอันนี้โดยเฉพาะแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณ ในแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณเพื่อ นี่ไม่รู้ที่เปียกว่าแม่มีพระคุณเพื่ออัน แม่อมตองเรามาเปียก9 เดือน 10 เดือนแล้วไม่มีพระคุณเพื่อ นี่แม่อมตองเรา9 เดือน 10 เดือนตื้อว่าแกมีพระคุณ แกที่คิดเดือนเท่าไรบอก เหตุแม่มึงเหตุขาเจ้าปุ้งแหละเปรต ไม่ต้องลำเลือคิดมาเลยครับกู มึงแลกปณีตาลูกกตัญญูแหละเปียก แม่อมตองเรา9 เดือน 10 เดือนที่อมตองเราทรมานอันนี้ใจไหมว่างที่เกิด แล้วเราไม่ใจตัวตาจิตนำนักตั้งลูช่องลู แต่แม่อมตอง9 เดือน 10 เดือนมึงแหละแต่แกอมตองมาแม่เอ้ยมาทวงบุญคุณครับกู อมตองเรา9 เดือน 10 เดือนเรานักโลช่องโล เห็นที่พอนักก็10แค่ตั้งปีใช่ไหมแรง และเต็มเปรต โอ้บาดกันในซุปเปอร์เปียกนี่พอตีกันแล้ว เร็วมาก เราเป็นลูกผู้ชายเปียกครั้งหนึ่งในชีวิตต้องบวชตอบแทนบุญคุณแม่แต่แม่ถ้าเกิดมา แม่และสมควรบวชตอบแทนบุญคุณกู แต่ไหนแม่บวชตอบแทนบุญคุณมึงปลื้มกูถามที่พูดแก้วว่าถ้าวันที่แม่เกิดกูถ้ากูไม่ออกมาจากท้องแล้วแกไม่ตายอยู่ กูใหญ่วันกูเติบอันแล้วแกไม่ตายอยู่ แล้วมึงโยทำไรในตองแม่เรียนหนังสือกูเลย อะไรอะพี่ มึงนี่เปียกเรียนหนังสือในตองแม่ แล้วได้ดาสมุดน้อยดาสมุดกะเอในตองแม่ แล้วมึงได้ปากกาเปลือเบอร์พอต้องง่ายทุกคืนขอแลกแล้วได้เปียก แกเกลียดกันแล้ว จัดเปรต เนี่ยน้องจ้องคนนี่ตื้อว่าสุดยอดแม่นี่มีพระคุณมันเพลงกันว่าเพลงอะไรพี่ดีว่าแม่ นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ เราก็ห่วงแต่โลกก็ยังนั้นเต แม่ เราก็โอ้ย กล่อมลงน้อยนั้นเตมากันเด้ไปจนไกลไปจนไกล ลูกเพลงบาทหลวกเลย เป็นรถเป็นไรไปจงเดินไม่สักโลเลย อันนี้แม่เป็นผู้ที่มีพระคุณ แต่ก็ว่าแม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงกัน อ๋อที่ว่าแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ความห่วงห่วงลูกแต่ดังเมื่อยังนอนเปล นั่นแหละเพลงนั้นแหละอ๋อเพลงนี้ต้องเปลี่ยนทำนองไหม เปลี่ยนว่าเพื่อ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงแต่ลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ตั้งใจจะมานั่งวี แต่ลูกเหอเด้เขาตั้งพีจะวีเพล ได้อย่างไร สิ้นเดือนข้าไขว่คว้ามาถึงบ้าน ค่าแชร์เรานั้นพ่อเธอเปียแล้วเมื่อวันจนไกล เดือน 5,000 กว่ารักลูกหนักหนาแม่นั่งไม่ได้ ต้องช่วยทำการค้าขายหารายได้ช่วยพ่ออีกแรง มันต้องปัญหาในเปรต โอ้นั่นแล้ว นี่น้าปันแกไม่บายนี่จำเคยไม่ได้ ก็แม่จำใครไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปเยี่ยมน้าปันนิดเข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้เถอะพี่ แกนอนน่าเอ็นดู จำเคยไม่ได้ น้าปัน น้าปันครับ <coughs> ไอ้ก้อยแบบนี้ ไงบ้าเวอไม่ใช่ครับแกจำเคยไม่ได้จริงอะคนนั้นนี่ครับ ผมพูนแก้วนี่น้าปันมาเยี่ยมเติ้น โอ้ไอ้พูนแก้วครับ เห็นว่าเติ้นจำเคยไม่ได้กองเฉยแล้วนี่มาเยี่ยม ขอบใจแล้วกูจำเคย <coughs> ไม่กได้แล้ว หน่วยเปียกมากันแล้ว เคยมากันไอ้เปียก โอ้เดินเปียกมากันครับ โอ้ตายเปียกมากันดี มึงจะตามให้กูตีเรื่องไร กาบเมากู 80 มันให้กรอได้สักทีอย่าดีแม่มัน เห็นว่าจำเคยไม่ได้แล้วหลายบาทลวก เกลียดนักหน้าป่ากูมาเจ้าเด้8 ปีแล้วเปียก80ให้กูได้สักที มาเยี่ยมเติ้นไม่ได้มาเที่ยกาเมา ขอบใจแล้วแต่มึงเยี่ยมเอาตะกูหลดไอ้ตะ 60เอา 20พอมึงแล่เปียกนำใจ มึงแล่แกมามึงมาเยี่ยมกันตีนลดให้ตั้ง 20ลดให้ตั้งสัก 60อันนั้นป่านนี้ถ้า 20นู่นกูมาสักคนแล้วลุดกันสักที ลุดปลือ นี่เดี๋ยวเก็ตเดี๋ยวเมยมั่งจนต่ำตัว กะเก็ตมั่งลูกคนแก่ครับว่าพวกเหยียบไม้เอา มึงนักกี่โลอะลูก 65ครับ มึง 65ขึ้นมาเหยียบกับกูตายเสียนะ ตายเปียกลูกกู 84อัน ไปเปียกข้าไปเหยียบแค่เดียวไปข้าไปเหยียบแค่เดียวการเหยียบกูคนแก่ใช่เหยียบคนแก่แค่ดุกกี้เดียมตีนตายอ่อนกูแต่เหยียบสักทีเด็กเจ้า 18 19ดู นี่เหยียบเรือเด็กเจ้า 18 19เหยียบมันอายุเหยียบเมียก่อนแรงแล้วได้เปียก ไปเหยียบแค่เดียวไป <laughs> แบบไอ้ขาเมาไอ้นั่น มาเยี่ยมเตือนไม่ได้มาเที่ยขาเมา ขอบใจแน่เปียกครับ อาการปลื้มมั่งหายหน้าไม่พ้นเดือนมิถุนายนนี้แล้ว ก็ตายได้ อย่าที่แม่มัน มาเยี่ยมคนไข้มันแจงหลงไอ้ตัดอ้วไอ้จากอ้ว ถ้าทำควรตายได้แล้วปุ่นแกว่าเบื่อปากมาตายห้อง มึงไปเปลี่ยนกับแกก่อน <laughs> เรายอกแด้ ปลักปลัดรุงแต่ นาปั้นแกนางรำวงเขาแต่เด็กอายุ15น้องมาเป็นสาวรำวงมาใส่กับลูกอาจารย์มาแหวบแหวบ <coughs> หน้าได้ตายกูเลย ไอ้เดนะปั้นเตือนเตรียมค่ายผมบอกตรงๆผมไม่มีความทุกข์เลย ไม่มีความทุกข์เพื่อไม่ตีแลกเรื่องเปื่อนกับใคร อ่ะกูไม่แหละเด่นเปีย กูจำเคยไม่ได้แต่แล้วอีเจ้านูตามพวกละเหลา อีตัวได้ที่มาเจอพลูตันย่อ อีตัวนั้นลูก ไปเจนไล่วันไม่ใจได้ส่งข้าวตี กูว่าแล้วเพื่อไอ้เปียกว่ามันรอต่างบด เพื่อยามันเรียนบุญเดียวกับกูเรียนอ๋อนั่นเรียนไม่ตันจบเจ็ดกับฝันลงต้องกี่งอก มานี่ลูกต่างบ่อเฮ้มาจอย นี่ไปชวนคนใกล้นินตาคนน้ำปลู แต่ตึงมันตามเด็กน้อยไอ้เปียก แกนูกาป้า อีตายอย่างเจอเรื่องเปื่อน <laughs> กูติดตุกตานี้ เห็นไหมวันก่อนยากูตายยกขึ้นเบนที่เป้าเลย กูชวนแลกเรื่องเปื่อนไกวติดเอากูใหญ่เลยนี่ขอแลกแล้ว อาการแม่น่าเป็นห่วงมากน้อง ก็นั่นดิครับพี่ เดี๋ยววันนี้พี่มีเรื่องสำคัญจะพูดคุยกับเธอนะเด่นเดี๋ยวพี่ขอพาแม่ไปนอนในกระท่อมก่อน ตรงนี้ฝนมันเริ่มลงแล้วครับพี่แม่ครับ เดี๋ยวผมพาแม่ไปนอนในกระท่อมแม่นะทนหน่อยแม่นะ ยกเบาๆลูกอย่านัดแม่เจ็บ ทนหน่อยแม่โอ๊ย ทนหน่อยแม่โอ๊ยเบาๆโอ๊ยอย่านัดโอ๊ยโอ๊ยเบาๆโอ๊ยอย่านัดอย่านัดโอ๊ยอย่านัดอย่านัดลูกโอ๊ยอย่านัดอย่านัดรีบตายกูเตะกัน ไอ้ร้อยเอ็นแกว่าลูกอย่านัด ก็ว่าลูกอย่ายกไอ้นัดไงเปรต นู่นนวลน้องแดนไม่โดดแล้วไอ้ไปช่วยเยอะก่อนที่ไปช่วยยกที่ เอาไอ้แดนอันแม่มึงได้แต่ตัวนี้หัวตั้งอยู่นี่ ไอ้ร้อยโอ้ลูกปลาวัวกันแล้วร้อยร้อย ไอ้แต่มันกวนห้ามมันนี่ก็แล้ว บอกก็ยกเหล้ามาให้นุ่มแบบนุยปลาเหล้ามาจ้องกลุ่มมาเปียกกวน เอาไว้มือกี่บอจะเมาเดี๋ยวเจ้ารุ่งนะ ว่าปุ่มเหลากิมว่า นี่เด่น พี่มีเรื่องอะไรครับพี่ คืออย่างนี้น้อง วันนี้พี่รับข่าวจากนครเวียงชวนก็ประกาศมาว่า ใครมีความสามารถปราบยักษ์นิลกาฬได้ ก็ขอให้เดินทางไปรายงานตัวที่นครเวียงชวนนะใครสามารถปราบยักษ์ชนะ แล้วเขาจะให้แต่งงานกับองค์หญิง และเป็นองค์ราชาด้วยฮะ นี่หมายความว่าพี่จะไปปราบยักษ์ก็ใช่เด่น แม่อาการทรุดหนักลงทุกวันเธอดูสินะถ้าพี่ปราบยักษ์ชนะพี่จะไม่ขอแต่งงานหรือเป็นองค์ราชาหรอก พี่จะขอแค่เงินซื้อยารักษาอาการของแม่เท่านั้นน่ะ แต่ผมไม่อยากให้พี่ไปเสี่ยงเลยอย่างห้ามพี่สิเด่น เธออยู่บ้านดูอาการของแม่มาทางนี้เถอะ ไปปูนแก้วเปียก ไปน้อยไปปราบยักษ์ น้องนี่ไปปราบยักษ์คนนั้นสิ แต่ยักษ์มันจัดใหญ่จัดโตน้องอันเหี่ยวพละกำลังแต่ไหนไปโต้ยักษ์ได้ ก็ลองดูอะพี่ฮะ ผมไปด้วยความกตัญญูที่มีต่อแม่ในครั้งนี้ นะ เราจะต้องเสี่ยง น้องนี่ไปปราบยักษ์คนนั้นสิ พี่เปียกไปหรือเปล่าไป แต่ไปเดินทางทำผมมาทางนี้ ไปแล้วเปียกว่าเปียก นี่มึงต่ำปลื้มมึงปราบยักษ์กูไปร้องเพลงให้ยักษ์ฟังไง หันอ่ะ มึงนี่เปล่ากูเป็นนายหนัง นายหนังชีวิตนายหนังพี่น้องครับบางคนยังไม่เข้าใจ ชีวิตนายหนังชีวิตนายหนังเปรียบเสมือนพัดลม ในชีวิตนายหนังเปรียบเหมือนพัดลมเพื่ออ้าวยกตัวอย่างคนที่นอนตากพัดลมเย็นบายแต่ตัวพัดลมเองร้อนพร้อมจะเผาไหม้อยู่ตลอดเวลา อัน นายหนังก็เหมือน หนังเล่นนั่งให้พี่น้องหน้าเวทีหนังหัวเราะกันไปมีความสุขแต่ตัวนายหนังเองร้อน ร้อนขาแช่มั่งขานุ่งขานี่โดยเฉพาะปัญหาสุขภาพมึงกินแล้ว นี่หนังพรางกินยากระเพาะไปพรางแล้วกู กรดไหลย้อน ถึงเป็นนายหนังนี่ไม่สมหวังโดยเฉพาะเรื่องความรักปุนแก้ว ไม่สมหวัง มึงกินแล้วเราหลังที่ไปเล่นหนังเสียวันครับเรือนที่แล้วผู้ยิ่งได้มันติดหนังรออยู่ โอ้นั่นล่ะเพื่อนฟุ้งกันหรือมาง่าย หมอบบทเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงสะท้อนชีวิตนายหนัง ในบทเพลงนายหนังร้องไห้ขอเสียงปรบมือดังๆจากพี่น้องสักหนึ่งครั้งครับ เป็นมาลัยน้ำใจขอบพระคุณมาก นะ อย่างนี้ก็แค่ตลก เหมือนมวยขึ้นชก ให้แฟนดูหน้าเวที ให้คนโห่ร้อง กูก้องอยู่เป็นปีๆ เบื้องหลังชีวิตผมนี้ ไม่มีรักที่สมหวัง หน้าหนังลุง อย่างนี้ก็แค่รับจ้าง สาวบอกเลิกร้าง เส้นทางรักไม่จีรัง ไม่เหมือนนิยาย แสดงได้เหมือนจริงจัง อยากเล่นเป็นเช่นนั้นบ้าง พระเอกมันในหนังลุง จะมีใคร เข้าใจในหนังลุงบ้าง ชีวิตอ้างว้าง ไร้นางและขาดเพื่อนฝูง แต่เพื่อแฟนๆทั่วแดน แฟนๆหนังลุง ฝากเพลงกล่อมแฟนชาวทุ่ง หนังลุงขอกำลังใจ ฝากเพลงกล่อมแฟนชาวทุ่ง หนังลุง ขอ กำลังใจ น่าเอ็นดูเว้ย นี่มึงไปจริงเหรอเปียก ไป มึงไม่กลัวกับยักษ์แล้วไปตีกลัวอะไร ยักษ์มันตัวโตอ่ะโตก็ไม่ตีเกี้ยวนี่ ต่อเดี๋ยวมึงไปไหมไป แต่ว่าอันแหละเปียกมึงกับกูนะปันนี้จะเอาความสามารถ ตามึงใจลาดว่ากูจริงกูยอมไปกับมึงอ๋อนั่น ทำเพื่อตามึงเก่งจริงปีล่วงยืนอยู่ปะนี้น้องเปียกโลกไอ้หนังตาน้องเปียกโลกไอ้ปีล่วงหนังลงได้ปีล่วงไปกับมึงแล้วกูให้มึงจัดหน้ากูจิ๊บที แต่ถ้ามึงลอกไอ้กูหนังไม่ได้ กูไม่ไปกับมึงแหละกูจัดหน้ามึงจิ๊บที โอ้มึงตีไอ้กูลอกไอ้มึงหนังไปนั่นเนี่ย ไอ้กูลอกไอ้มึงหนังกูทำไม่ได้แต่กูลอกไอ้มึงยืนกูทำได้ อ๋อนั้น มึงหนังแหละเดี๋ยวกูลอกไอ้ยืนได้ เนี่ยเปียกกูหนังลงแล้วลอกนะ อะไรกูลอกไอ้หนังแล้ว <laughs> ไม่ผักชัดหน้าหน้าตดพอ ชาติเปรตกัน
และตัดสินใจว่าต้องไป โง่พี่นาเพื่อเสี่ยงดวง